สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผม TonWazza นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ2วิธีนะครับ2วิธีคืออย่างแรกวิธีการย้ายที่อยู่การเก็บไฟล์เสริมครับ นี่คือวิธีแรกนะครับวิธีที่2จะเป็นการเปลี่ยนไอตัว 3D เนี่ยตัวที่มันเป็นภาพ 3D ในเกมของเราเนี่ยไปเป็นรูปภาพแทนนะครับผมภาคนี้เปลี่ยนง่ายมากๆโดยที่เราไม่ต้องไปใส่โค้ดเหมือนเมื่อก่อนละนะครับผมคือเมื่อก่อนเราจะต้องไปทำในไอตัว property ใน Steam อะไรงั้นอะตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผมตัวเกมก็ทำมาให้เลยนะครับผม เริ่มกันด้วยการเปลี่ยนการย้ายที่อยู่ที่เก็บไฟล์เสริมก่อนนะครับ เรามาดูวิธีแรกกันนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าเกมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับให้คุณเลือก all ไปเลยนะครับเลือก all เลยมันจะพบเจอง่ายกว่านะแล้วเลื่อนลงมาหน่อยนี่นะครับคุณจะเจอคำว่า location ตรงนี้นะครับ choose the location to save all your file to นะครับผมสามารถกด change folder ได้นะครับผมสามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับกดลองกดดูครับผม ปุ๊บ เขาจะให้เราเปลี่ยนที่อยู่ได้เลยนะครับผมเขาจะบอกว่าให้เราเลือกแบบที่อยู่ที่จะเก็บ ไฟล์เซฟเกม tactic shot list หรือ ไฟล์ต่างๆนะครับผมว่าเราต้องการเอาไว้ที่ไหนนะครับผมสมมติเราอยากจะย้ายไปที่ได D ใช่ไหมได E อะไรเงี้ยแล้วก็ย้ายได้เลยนะครับเลือกไดได้เลยเนี่ยเราก็จะได้เลยนะครับ ก็ต้องมีโฟลเดอร์ก่อนนะ test เรา test ให้ดู test ปุ๊บเงี้ย แล้วก็กดเลือกไปนะครับผมกดเลือกไปแค่นี้เองครับตัวที่อยู่ไฟล์ใหม่ของเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นจะไปเก็บตรงนั้นทุกๆอย่างจะถูกสร้างไว้ที่นั่นนะครับผมหรือว่า ไดคุณมันเต็มเนี่ยคุณก็กดย้ายไปซะย้ายไปไดอื่นซะนะครับผม นะครับผมอันนี้คือวิธีการย้ายที่อยู่ที่เก็บไฟล์เสริมแบบใหม่ง่ายมากๆครับผมลองเอาไปทำกันดูนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นการวิธีที่เราจะเปลี่ยนรูปภาพนะครับผมแล้วผมขออนุญาตเข้าไปเซฟเกมให้ดูก่อนว่าตอนนี้หน้าผู้จัดการผมมันเป็นยังไง เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าหน้าผู้จัดการทีมผมเป็นยังไงปัจจุบันนะครับผม หน้าผู้จัดการทีมผมมันเป็นแบบนี้อย่างที่เป็นเนี่ยโรนัลโดเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับวิธีเปลี่ยนง่ายเหมือนกันนะครับผมไปที่ตัว FM นะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่าเกมนะครับผม ไปที่การตั้งค่าเกม เสร็จแล้วตรงนี้เลือกเป็น all นะครับ จะเจอง่ายนะครับ เราก็เลื่อนเลื่อนหาก่อน ตึ๊ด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 นี่ครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับผมอันนี้คือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ กดเลือกครับผม เสร็จแล้วคุณให้เอารูปที่คุณต้องการใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Picture ของคอมคุณก่อนนะครับผม เสร็จแล้วคุณก็หาเอาว่าคุณอยากใช้รูปไหน สมมติผมอยากได้รูปลิซ่าตัวนี้นะครับผมผมกดโหลด นะครับ แล้วกดยืนยัน ผมก็รอมันเปลี่ยนรูปแป๊บหนึ่งนะครับ ตึ๊ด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 แต่ดูกันนะครับ ปุ๊บเรียบร้อยครับผม รูปผู้จัดการทีมของเราจะเป็นรูปที่เราใส่เข้ามาใหม่เมื่อกี้นั่นเองคือรูปลิซ่านะครับที่ผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับผมถ้าวันดีคืนดีบอกว่าเฮ้ย ไม่เอาแล้วไม่อยากใช้แล้วนะครับผมไม่อยากใช้รูปแล้วอ้าวมาที่เดิมครับ มาที่เดิมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วกดกากบาทตรงนี้ มับก็ให้แล้วกดยืนยัน รูปของเรานะครับ จากที่เป็นรูปอยู่มันจะกลับมาเป็น 3D นะครับผม ดูครับว่ามันจะกลับเป็น 3D หรือเปล่า ปุ๊บเรียบร้อยครับ กลับมาเป็น 3D เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ วิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆถามมาหลังบ้านเหมือนกันว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนรูปเป็นรูปได้ไหมพี่ อยากเอารูปตัวเองเข้าไปใส่อะไรแบบเนี้ยทำได้ครับผม ภาคนี้ทำได้ง่าย ๆเลยครับผม ทั้งการย้ายที่อยู่ที่เก็บไฟล์นะครับ เนี่ยทั้งการย้ายที่อยู่ที่เก็บไฟล์ หรือว่าจะเป็นการแบบเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับทำได้ง่ายมากๆครับภาคนี้เอาไปลองปรับใช้กันดูนะครับ ก็วันนี้ก็หากเพื่อนๆถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า part หน้านะครับ ว่าผมจะนำอะไรมานำเสนอกันต่อไป วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ